สวัสดีท่านผู้ชมครับผมทุกท่าน วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ อยู่ในเกมเศรษฐีนะครับผม
เริ่มเกม
อีเวนต์นี้รู้สึกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอ้นี่ของความสามารถพิเศษของอลิสที่มีฝังอยู่จะไม่จำเป็นแล้วนะครับ
ได้เล่นเป็นคนแรก
เพราะว่ามีเครื่องรางมาแทนที่ครับ
ตาฉันแล้ว
อินเทอร์เน็ตนี่มัน เอาเรื่องกันนะเนี่ย
Double 4
อย่างที่บอกไปครับผมชอบใช้ลูกเต๋านี้ครับถึงแม้เวลผมจะสูงแต่ผมก็ยังชอบใช้มันอยู่
ตาฉันแล้ว Double 8
บริจาคเมืองอีก
เสี่ยงดวง
สำรวจเกาะ เข้าคุก ผมควรแล้วนะครับ นี่พวกรีบตัดก้าวเลยครับกลัวผมจะ
ตาฉันแล้ว
อะไรนะคูณ5เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ
11
เกมนี้ก็อาจจะแพ้ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ธรรมดา
8ตาฉันแล้ว6
แม่ทำไมวันนี้ลูกเต๋ามันทอยแม่นจริง
10
วันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 15ของวันที่ 6 มีนาครับไม่ได้แคสกันมาหลายวันแล้วครับผม อ้าว
4ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว6เลือกเมืองได้เลย 5 7ตาฉันแล้ว
เขาเล่นแบบนี้ผมแบบ10โชว์ไปรอบนึง
Double
บอกให้10ไม่ใช่12
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
โอ้เพิ่งชมมันแบบลูกเต่าทอยแม่น ถ้าเขาบินตรงนี้เราก็จบเหมือนกัน
9
นี่ก็คือแผนที่อวกาศนะครับเราจะมาเก็บคูณ2 กันนะครับ
ตาฉันแล้ว3
ถ้า double 12ได้เราก็ได้ยึดเมืองเขาเท่ากับแลกเมืองครับ
8
เขาใช้คู่ขี้ครับผมแต่ว่าพลาด
ตาฉันแล้ว Double 12ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ไม่ต้องเมืองเลย
ยึดเมืองได้แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
รอบนี้ขอนี่เท่าไหร่ครับ พออยู่ไหม
สี่
สี่ได้ไงวะกูเรียนกันอยู่
ใช้การป้องกันนะไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
งงแป๊บหนึ่งครับ
ห้า
เขาก็ร้ายอยู่ใช่ย่อยเหมือนกัน
แล้ว ห้า
แม่ความสามารถพิเศษของคริสยังไม่แสดงผลครับ ที่รับโลกอีกหลอกครับผม
เสียแล้ว
ผมหลอกเขา
10สร้างแลนด์มาร์ค 10ตาฉันแล้ว
สาม
3
ไม่ต่อสั่งได้ครับผม triple เขาเรียกว่า triple ครับเขาต้องทอยได้ประมาณ3แต่เขาไม่มีหมวกกันน็อกค่อนข้างลำบากครับ
7
ต้องรีบปิดเกมครับผม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 8
เกมนี้ก็มาเป็นศาสตร์ที่ได้ดูนะครับ ขึ้นน้อยมากครับบอก ไม่คุ้มค่าจ้างเลย
มาเลยมาเลย
อะไรเนี่ย ขอกล้วยได้ไหม ขอกล้วยนะ จะกินกล้วยสักเมื่อไหร่ โอ้ ผมยังไม่ได้อะไรครับ ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝาผม จับไป หน่อยสักหน่อย เปลือกเต็ม เอาพี่อะไรดีทำนี่สักกัน ยังไม่ทำเหมือนตัวเองมีตังค์เยอะอะไรประมาณนั้น ไม่เอามาเปลืองที่หายเลย เก็บไอ้วิทยุเยี่ยล่างนี่ไปนะ อันแรกก็สำเร็จเลยครับถ้าสำเร็จหมดนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับอย่างว่าครับผม 50% นี่โอกาสไม่สำเร็จมันก็เยอะกว่าอยู่แล้วครับ ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสสำเร็จ อยากได้กล้วยครับผมขอกล้วยได้ไหม กูขอกล้วยนะครับผมไม่ได้ขอพวกนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายก็คงจะต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe ใต้คลิปด้วยนะครับ